ต่ออีกคลิปหนึ่ง เดินทาง โอ้ บนยอดเขานู่นเตียนลิ่วเลย เดี๋ยวนี้ไม่มีอุปสรรคแล้วนะ เกี่ยวกับน้ำครับ เรื่องน้ำนี่ สบายสบายเลยนะ อยู่บนเขาก็มีน้ำใช้ได้ แต่ก็ต้องซื้อนะครับ บางวิลล่า บางหลังเขาก็ มันก็ต้องซื้อนะ น้ำนะ นู่นครับ อยู่บนภูเขานู่น สวยครับ สวย สวย สวยงามอยู่ เอ๊ะ ต้องเติมน้ำมันนะวันนี้เนาะ วันนี้ต้องเติมน้ำมันแล้วจ้า ไม่ได้เติมมาหลายวันแล้ว เลี้ยวก่อน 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 นู่น ป้ายรถเช่า อันนี้ถนนสายหลักแล้วนะ สาย 4169 ถนนบนเกาะสมุยนะจ๊ะ เลี้ยว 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 เข้าแล้วจ้ะ โอ้โห ใหญ่โตมโหฬาร ตระการตา เห็นไหมจ๊ะ เช้าเช้ากี่โมงอะ 9 นาฬิกา 20 นาที ฝั่งนี้นะ จอดฝั่งนี้นะ ให้ยายลงก่อนเนาะ ลุงประทวนก็จะเอารถเข้าไปจอด ลานจอด ศูนย์รวมอาหารครับ ศูนย์รวมของอาหาร ไปกันเลยจ้า หาที่จอดก่อนจ้า จอดมุมๆ นี่แหละเนาะ มุมๆ นี่แหละจ้า ถอยเข้า ไม่ตรง เดี๋ยวให้รถเข้าไปก่อน เทคนิค <laughs> การถอยรถครับ ดูขอบเส้นเหลืองๆ ที่เขาตีไว้เนี่ยจ้ะ เห็นไหม โอเค เอาให้เสมอกัน โอเค อ่ะ น่าจะได้แล้วแหละ น้อยนึง <laughs> มา เดี๋ยวลงมาดูกันว่าลุงประทวนถอยเข้าได้ตรงไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวลงมาดูกันเนาะ โอ้ย ตรงหรือเปล่าล่ะ ไม่เป็นไรครับ ชิดล้อ ล้อชิด ล้อหลังครับ ล้อหลังชิดหน่อย นี่ฝั่งขวาครับ ฝั่งขวา ได้การ ระยะห่าง โอ้ ระยะห่าง อีกนิดเดียวครับ <laughs> ตามช่วงอายุขัยนะ <laughs> แล้วสายตาเราไม่ค่อยดีแล้ว หักซ้ายหน่อยหนึ่งครับ หักซ้าย หักซ้ายมุมหน่อยหนึ่งเนาะ เลี้ยวซ้าย เอ้ย หมุนพวงมาลัยซ้ายหน่อยหนึ่ง โอเคครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับ โอ้ บรรยากาศสวยๆ เลยจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ กี่นาทีแล้ว โอ้ย โน่นโน่นโน่น บนยอดเขานะ โอ้ สายไฟมันบังเนาะ คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ